คลิปนี้นะครับก็จะมาบอกตัวเก็งกำไรนะครับรวยไปด้วยกันในกิจนี้นะครับใกล้จะจบกิจแล้วครับผมเป็นโอกาสเลยครับที่จะลงทุนกันนะครับจะบอกนักเตะเก็งกำไรแบบชัดเจนไม่กักครับผม แล้วก็จะบอกนักเตะที่เก่งที่สุดนะครับในตำแหน่ง CM และก็ CB ครับจะได้รู้กันเลยครับผม ในคลิปนี้เลย จะมีตารางเทียบชัดๆไปเลยนะครับว่าใครคุ้มค่านะครับแล้วก็เป็นโนหนึ่งในตำแหน่งของมัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง My Game หน่อยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไวประหยัดกว่าเติมเองร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคนเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับตรงคำอธิบาย add Line กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาในคอนเทนต์นะครับบอกตัวเก็งกำไรนะครับนักเตะในช่วงท้ายกิจกรรมพรีเมียร์ลีกนี้ครับผม ในกิจพรีเมียร์ลีกนี้นะมันใกล้จบแล้วนะครับทุกคน ผมเพิ่งเห็นนะครับเนี่ยว่ามันมีภารกิจอันนี้ด้วยครับ เนี่ยนะครับกดสนับสนุนทีมนะต่อเนื่อง20วันนะครับ มันได้เพชร500ครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นครับได้ รางวัลแต้มเพิ่ม rank ถึง500เลยครับผม ว่าดีมากๆเลยนะครับเนี่ย กับในช่วงที่เราขาดแคลนแต้มเพิ่ม rank ขนาดนี้นะ ภารกิจประจำสัปดาห์พวกนี้ครับอย่าลืมไปทำกันนะครับผม ทางขวานี่ก็แจกแต้มเพิ่ม rank อีก200เลยครับ ขออนุญาตไปที่ประเด็นแรกของคลิปก่อนนะครับผมขอพูดถึงนักเตะนะครับตัวที่เก่งที่สุดนะที่คุ้มค่าที่สุดตามความคิดเห็นของผมนะครับผม ไปกันที่ตำแหน่งแรกก่อนเลยครับผมคือ CM นะครับ ในกิจพรีเมียร์ลีกนี้ครับมันก็จะมี CM ที่โดดเด่นมากๆอยู่2ตัวครับก็คือตูเล่กับวิเอล่านะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยครับผมว่ามันก็เก่งที่สุดในสไตล์การเล่นของมันนะครับผม เวลามันมีคำถามครับว่าตัวไหนเก่งกว่ากันครับผมว่าถูกต้องนะครับมันจะเก่งที่สุดกว่ากันก็ต่อเมื่อทีมเราครับเราต้องการนักเตะแบบไหนมากกว่าครับ ถ้าหากว่าทีม CM ที่เล่นได้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับนะครับ เล่เก่งกว่านะครับแต่ว่าถ้าทีมของเพื่อนๆครับต้องการ CM ที่เน้นเกมรับนะครับเพราะว่ามันมี CM ที่เล่นเกมรุกอยู่แล้วไงครับ เช่นซีดานนะหรือว่าเบ็คแฮมที่เอามายืน CM ไงครับ เวียร่าก็จะเก่งกว่าตูเล่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมมันอยู่ที่ความต้องการของทีมเราครับ หรือเราต้องการด้านไหนมากกว่ากันนั่นเองครับถ้าเราต้องการ CM ที่ยิงเก่งคำตอบคือตูเล่แต่ถ้าเราต้องการ CM ที่วิ่งไปแย่งฟุตบอลมาให้เรา คำตอบก็คือเวียร่าเก่งกว่าครับ ก็ความเห็นเพิ่มเติมนะครับเผื่อเพื่อนๆที่อยากจะแลกนักเตะ2ตัวนี้นะผมว่าแลกตัวไหนก็คุ้มนะครับผม แล้วก็ทั้ง2ตัวนี้เก่งทั้ง2โหมดเลยครับผมทั้ง Manager นะครับแล้วก็ Head to Head นะครับแต่ว่าเวียร่ามันจะหนักตูดหน่อยครับผมมันจะเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีใน Head to Head นะ แล้วก็มันเติมเกมบุกทั้งคู่จริงๆครับแต่เวียร่ามันจะบุกไม่ดีเท่าตูเล่นะครับ อย่าให้ work rate ของเวียร่ามันหลอกตาครับผม สรุปมันก็ช่วยเกมบุกอยู่ดีนะเวียร่าครับ แล้วก็ทั้งคู่ครับทั้งสองตัวนี้มันจะมี speed ต้นที่ดีทั้งคู่เลยครับ acceleration ครับการเร่งความเร็ว 177 เลยครับตูเล่นะส่วนเวียร่าก็ 174 เลยครับ มันก็เลยเหมาะกับโหมด head to head มากเลยครับในการเข้าไปแย่งบอล ทีนี้ในสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ล่าสุดครับ มันมีนักเตะที่เข้ามาใหม่ที่เล่น CDM ได้นะครับแล้วก็ยืน CM ได้เขาก็คือโรดี้ครับ แต่กับโรดี้เนี่ยครับด้วยความที่ตำแหน่งพื้นฐานมันคือ CDM ครับเพราะฉะนั้นเกมรับของมันก็จะดีกว่าทั้งตูเล่แล้วก็ทั้งเวียร่านะครับผมพูดถึงเฉพาะเกมรับนะครับ แต่ทีเนี้ยการเร่งความเร็วของโรดี้ครับมันแค่140ครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เหมาะที่จะเอามาเล่นใน head to head เท่าไหร่สำหรับการวิ่งแย่งบอลนะครับ รวมถึงการเลี้ยงบอลนะครับผม จะเห็นได้เลยว่าโรดี้มันก็จะอ่อนกว่าตูเล่ในเรื่องการเลี้ยงบอลนะครับ แต่กับโรดี้เนี่ยผมจะแนะนำมากๆเลยครับในโหมด Manager นั่นเองนะครับเพราะมันเป็น CDM ที่ครบเครื่องที่สุดเลยครับณตอนนี้นะมันมีทั้งยิงไกล Playmaker ส่งไกลนะครับ แล้วก็ AI ของมันเนี่ยเหมาะกับ Manager นะครับ แล้วก็ผมไปเจอภาพหนึ่งมาใน Twitter นะครับผมเครดิตอยู่ด้านล่างเลยครับ เขาก็วิเคราะห์นะครับเวียร่ากับตูเล่เปรียบเทียบกันให้ชัดๆเลยครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สำหรับเวียร่าก่อนนะครับจุดเด่นเขาบอกว่ามันคือเกมรับนะครับแล้วก็การแย่งบอลที่สุดยอดมากนะครับ ประกอบกับร่างกายที่ดีนะครับทั้งความแข็งแกร่งแล้วก็ส่วนสูงนะครับ เขาบอกว่ามันเหมาะสมแล้วก็ perfect มากๆสำหรับการเล่นเกมรับนะครับแต่ก็จะมีจุดเสียนะครับก็คือเกมบุกนั่นเองนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามันรู้สึก heavy ก็คือหนักนะครับในการเล่นเกมสวนกลับนะแล้วก็การยิงก็คือแค่ระดับกลางๆครับแค่ average เท่านั้นเองเขาให้คะแนน final rating แค่ 8.7 นะครับ ส่วนกับตูเล่นะครับผมเขาบอกว่ามันเป็น box to box ที่ระดับ top เทพเลยครับ วิ่งเร็วแล้วก็ smooth นะครับในการ เลี้ยงบอลดีกว่าในเรื่องการยิงแล้วก็การจ่ายบอลครับ ส่วนเรื่องร่างกายแล้วก็ stamina นะเขาก็บอกว่าสุดยอดเช่นเดียวกันนะแต่จุดนี้ผมว่าเวล่าก็ไม่แตกต่างครับร่างกายดีทั้งคู่ stamina ดีทั้งคู่ครับค่าพลังงานนะครับดีทั้งคู่ส่วนข้อเสียของตัวเลขเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของเกมรับเนี่ยแหละครับในการยืนตำแหน่งนะครับยืนตำแหน่งไม่ดีนะแล้วก็เล่นเกมรับแบบ pure ๆเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เขาก็ให้คะแนน Final Rating ครับคะแนนสุดท้าย 9.3 ไปเลยครับ นอกจากภาพเมื่อกี้นะผมก็ไปเจออีกภาพหนึ่งครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ใน Twitter นะครับมันเป็นความคิดเห็นหนึ่งเขาเอา CM นะครับมาเปรียบเทียบร่วมกับ CDM แต่ต้องบอกก่อนว่าภาพนี้โรดี้ยังไม่เข้านะครับโรดี้ยังไม่มา อันดับหนึ่งนะครับเขาให้มาเทอุสไลเซนนะแต่ตัวนี้มันเป็น rare นะครับเราไม่นับรวมดีกว่านะ ส่วนอันดับ2กับ3นะเขาให้เวียร่าเหนือกว่าตูเล่นะครับ ส่วนอันดับ4นะเขาให้ CDM ก็คือไลการ์ดนะตัวนี้ก็เก่งมากเช่นเดียวกันครับ อันดับ5เป็นเปอร์ตีอันดับ6เป็นเดคเคนไลท์นะครับส่วนอันดับ7เป็นซาบี้อลองโซครับ ต่อไปไปตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกันบ้างครับผมเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็มีตัวใหม่เข้ามาก็คือวีดิตนะครับ เนี่ยนะครับ3ตัวนี้นะผมว่าเป็น top ของ CB นะครับ top 3เลยแหละนะครับถ้าไม่รวมพวกตัว rare ๆนะเคียเรนี่ไลเซนนี้ไม่เอามารวมนะครับ แล้วใครเป็นสายดักใครเป็นสายชนบ้างล่ะนะครับสองตัวแรกครับวิดิตกับฟานไดนะครับเป็นสายดักทั้งคู่นะครับ skill 2มันเป็นกองหลังแบบธรรมดานะครับ แล้วค่า aggression นะครับค่าความก้าวร้าวนะ อยู่ทางขวาล่างนะครับ มันก็จะไม่สูงเท่าไหร่ครับ ส่วนสตัมนะครับ skill 2มันเป็น stopper ครับชัดเจนครับ ตัวชนนะ ค่า aggression นะครับ145 เลยครับผมสูงเลยครับ แนวคิดนะครับ แนวทางก็คือเราควรจะมี CB ที่เป็นตัวชน 1 ตัว เป็นตัวดัก 1 ตัวนั่นเองครับ เพื่อให้เกิดความ balance สมดุลกันของเซนเตอร์แบ็คครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวนะสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าควรจะมีสตัมยืนพื้นตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่ที่เพื่อนๆชอบนะ เพราะว่าวิดิตกับฟานไดนะครับ มันเป็นสายดักเหมือนกันก็จริง แต่ว่ามันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะ ตรงที่นะครับฟานไดเนี่ยมันจะเป็นสายถอยเลยครับ อันนี้พูดจริงนะครับมันคือถอยถอยเยอะ แล้วเราก็ไม่ควรเอาฟานไดครับไปรีบเข้าบอลด้วย เพราะว่ามันมีความช้าในการกลับตัวครับ แล้วก็speed ต้นมันไม่ดีเท่านะครับ โดยเฉพาะค่า balance นั่นเองนะ ถ้าดูในตารางจะเห็นได้เลยว่ามันแค่ 107 การพลิกตัวอะไรมันก็จะไม่ดีเท่านะครับ แต่มันก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของการโหม่งนะครับฟานไดนะ แต่วิดิตก็จริงๆก็ไม่น้อยหน้าครับ การโหม่งวิดิตก็สุดนะครับ ไม่แตกต่างกันนะ แต่วิดิตนะครับ ส่วนตัวมองว่าเหนือกว่าฟานไดนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับ วิดิตผมว่าเก่งกว่าฟานไดประกอบกับฟานไดนะครับ เดี๋ยว TOTY มันน่าจะมีตัว 117 มาแน่นอน ประกอบกับวิดิตนะครับ ค่า stamina มัน 80 เลยครับ ท้ายๆเกมอ่ะมันไม่ได้หมดเร็วนะ แต่ฟานไดครับ ค่า stamina แค่ 72 มันหมดเร็วครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นในการจับคู่นะอยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะมีใครอยู่แล้วนะ แล้วค่อยไปหาอีกตัวหนึ่งมาเสริมนะครับ แล้วก็ผมไปเจอภาพมานะจาก Render นะครับ ตอนนั้นอ่ะวีดิตยังไม่เข้าครับเพื่อนๆ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลว่าเซนเตอร์แบ็ก4ตัวนี้นะครับตามภาพเนี้ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยในเรื่องใดกันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยแกเบี้ยวนะครับเขาบอกว่าข้อเสียของมันนะ ก็คือความไม่สม่ำเสมอนะครับ แล้วบางทีก็error ขึ้นมาเองของมันเองนะครับในเรื่องการยืนตำแหน่งนะ อันนี้กาเบี้ยวนะครับ ส่วนกับสตัมนะครับเขาบอกข้อเสียก็คือมันมีความก้าวร้าวมากเกินไป บางทีมันทำให้สตัมครับวิ่งหลุดตำแหน่งได้ง่ายครับ ส่วนฟานไดกับคอมเพนีเขาบอกว่าไม่ได้มีข้อเสียชัดเจนนะครับ แล้วก็กับอีกทวิตเตอร์หนึ่งนะครับเขาจะอันดับ10อันดับให้นะคล้ายๆกับ CM เมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้เป็นกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กบ้าง CB บ้างนะครับ เขาจัดลูซิโอนะมาอันดับหนึ่งเลยครับผม ถามว่าเห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับลูซิโอนะ ต้องยกให้เฮียแกนะครับลูซิโอเหนือกว่านะครับเคเลนี่ไลเซนอีกนะครับ ส่วนอันดับ 3เขาให้ฟานไดนะครับ อันดับ 4 เป็นวิดิตนะครับ อันดับ 5 เป็นสตัมนะ แล้วก็ไล่ไปนะครับ6 7 8 9 10 นะ แต่ละตัวนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะ พิมพ์แชร์กันได้ครับ หรือใครมีตัวไหนแล้วใช้จริงเป็นอย่างไรนะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ บอกกันได้เลยนะครับในคอมเมนต์ YouTube เลย อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าเซนเตอร์แบ็กควรจะมี 1 ตัวเป็นสายชน 1 ตัวเป็นสายดักนะครับ สายชนนะครับก็จะมีสตัมนะครับ มีตูรามนะ ก็จะมีนะครับลูซิโอนะ ที่เป็นสายชนจะเป็นตัว OVR 113 นะครับ ส่วนตัว OVR 115 ตัวนี้จะเป็นสายดักบอลนะครับผม ถ้านอกเหนือจากในภาพก็จะมีเฟอร์โนเอโรอีกตัวหนึ่งครับที่มันชอบชนนะ เกือบลืมประเด็นอีกประเด็นหนึ่งของคลิปครับบอกตัวเก็งกำไรกิจนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับไปติดตามผลงานเก่านะครับผมว่าตัวที่เคยบอกไปในวันที่ 4 มกรานะครับเมื่อ 6-7 วันก่อนนะผลเป็นยังไงกันบ้างนะไม่รู้มีใครได้ดูคลิปเก่าไหมแล้วได้เก็งกำไรตามไหมนะครับเพราะจะบอกว่ามันเข้าหมดเลยครับ นะช่วงเวลานี้นะครับวันที่ 12เนี่ยครับจากคลิปเก่าผมก็จะบอกว่าให้ทยอยขายนักเตะได้นะครับทั้งตัวอะไหล่นะ ตัว OVR 107ถึง108นะครับผมตอนนี้ราคามันขึ้นนะครับตอนที่ให้ซื้อรู้สึกจะให้ซื้อประมาณ18ล้านใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคามันขึ้นมาประมาณ 25.7 แล้วครับ หรือบางตัวครับขึ้นมาถึง 28.7 แล้วครับอย่างตัวนี้นะ March เนี่ยครับ หรือกับตัว108นะครับบางตัวก็ขึ้นไปถึง55ล้านแล้วครับผม นี่ครับหรือว่าอย่างต่ำๆก็46นะครับ50ล้านตัวนี้ก็50ล้านครับเพราะฉะนั้นเข้าหมดครับกำไรตกตัวละประมาณ5ล้านได้เลยครับผม ทีนี้ตอนนี้ให้ทยอยขายอะไหล่ได้เลยนะครับผม หรือถ้าใครใจเย็นอยู่ก็พรุ่งนี้ยังได้ครับราคามีสิทธิ์จะเด้งขึ้นอีกนิดนึงอยู่นะครับส่วนกับตัว OVR อื่นๆที่บอกให้ซื้อนะครับชัดๆเลยก็จะมีมาเตต้าตัวนี้ครับที่ตอนนั้นบอกให้ซื้อที่213ล้านนะครับในคลิปเก่านะจะบอกราคาเป๊ะเลยครับปรากฏว่าตอนนี้นะขายได้290แล้วครับ หักภาษีจะเหลือ260นะครับกำไร50ล้านเป๊ะเลยครับผมตัวละ50ล้านเนี่ยครับส่วนตัวผมเองก็ซื้อตามเหมือนกันนะบอกแล้วก็ซื้อลงทุนไปด้วยกันนะครับ ผมก็ซื้อมาประมาณ10กว่าตัวนะครับผมเนี่ย แล้วก็อะไหล่ที่กำลังทยอยขายนะครับเนี่ย ส่วนกับตัวณวันนี้เราจะเก็งอะไรดีนะครับขออนุญาตบอกวันซื้อก่อนนะครับ วันซื้อคือให้ซื้อในวันที่14ตอนดึกๆนะครับหรือว่า15ตอน6โมงเช้านะครับ7โมงเช้าโดยก่อนจะซื้อครับเราต้องดูตลาดก่อนว่าตัวนั้นมันลงต่ำสุดหรือยังนะ ถ้ามันยังขายแบบหลายๆคนเป็นตลาดฟ้าอยู่ขายอยู่ประมาณ100คนอย่างเงี้ยเราอย่าเพิ่งไปซื้อนะครับเราให้มันลงให้สุดก่อนนะครับเหตุผลนะที่เราควรซื้อเพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับมันจะเกิด panic sell นั่นเองครับเดี๋ยว EA มันไลฟ์สดวันที่13ราคามันจะลงต่ำสุดๆครับเหตุผลข้อ2ก็คือจากประสบการณ์เดิมครับจากกิจก่อนๆมันก็จะเกิดการขายแบบนี้จริงๆนะครับแล้วราคามันก็จะเด้งขึ้นสูงในวันต่อๆไปให้ถือไว้นะครับสัก 2-3 วันนะครับ ก็คือวันขายนั่นเองครับให้ขายสักวันที่16นะครับหรือ17ได้เลยครับแล้วแต่ละตัวมันก็จะขึ้น ไม่เหมือนกันนะครับบางตัวขึ้นเยอะบางตัวขึ้นน้อย โดยนะครับเม็ดที่แนะนำให้ซื้อก็คือเม็ดเทานะครับถ้าใครอยากจะเก็งกำไรต้องซื้อเม็ดเทานะส่วนเพื่อนๆที่อยากจะซื้อทีมคืนนะครับหรือว่าซื้อตัวมาเล่นนะให้ซื้อเม็ดส้มได้เลยนะครับ ที่ผมเคยบอกว่าให้ขายทีมใช่ไหมครับไม่งั้นจะขาดทุนนั่นเองนะ การจะซื้อทีมคืนก็ให้ซื้อในวันที่เป็นวันซื้อที่ผมบอกนะครับก็คือเช้าวันที่15นั่นเองครับ ส่วนตัวที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัว OVR 115 เท่านั้นนะครับในรอบนี้จะเป็นตัวแพงหน่อยนะครับ ให้เลือกเป็นตัวที่เป็นตัว top 3ของตำแหน่งของมันครับเช่นโกครับปีเตอร์เช็คอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีแพ็คพิเศษเข้าไหมนะครับแพ็ค 400%ที่มันจะมีโอเวยาน113ถึง115นะครับแบบซื้อขายได้ ถ้ามันเข้าเหมือนสวีก่อน ราคาก็จะยิ่งลงนะครับ รวมถึงวิดิตด้วยนะครับเซนเตอร์แบ็ก top 3นะ วีเอล่าไงครับตูเล่จอร์ดเบสนะครับ ฟานไดด้วยนะครับสตัมชาวตันเนี่ยครับผมคัดมาให้ประมาณ 8 ตัวนะครับ ไม่รู้ตกหล่นตัวไหนไปบ้างนะครับเอเดนฮาซาจริงๆก็น่าสนใจนะครับ เน้นตัว115ในกิจปัจจุบันนะครับ แต่ยังไงก็ย้ำนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมเพื่อนๆต้องพิจารณาต่อกันเองนะครับ เพราะว่าถ้าขาดทุนก็ขาดทุนไปด้วยกันนะครับ ก็คอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์จากมันนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ